อันนี้ถ่ายของจริงแล้วถ่ายของจริงแล้วหนาวมากจริงๆป่ะคะ
ไม่ไหวแล้วอะตอนเนี้ย
มันหนาวจริงๆ
ขนาดว่าเรา เคยชินกับอากาศที่เมืองนอกนะคะแต่โอเคค่ะเมืองไทยใช้ได้
นี่ก็เมืองนอกนะคะเดี๋ยวลงไปนิดนึงก็เป็นประเทศลาวแล้วนะคะ
ไม่เดี๋ยวเราไปนิดนึงก็เป็นสวัสดิ์ค่ะ
Heaven <laughs> Take a photo in the heaven นะคะ สวยงามนะคะสวยงาม
เราควรเดินไปดูมุมอื่นบ้างนะคะ
เราไปเดินไปดูเดินมุมอื่นกันดีกว่า
เปิดวิสัยทัศน์ของเราไปด้านอื่น
กว่าเราจะขึ้นมาได้นะคะ700 เมตรนะคะแต่เหมือนกับ
760 เมตร
3 กิโล กว่าจะเอารถขึ้นมาได้30 กิโลกว่า30 กิโลเมตรเหมือนกับ
3 วันค่ะ
40-50 กิโลนะคะ ตามกันไปเลยดีกว่าโอ้โหมีพี่น้องมากมายนะคะที่
กรุณาอย่า acting ในการกลิ้งลงเขา
มาแห่แหนมาดูภูชีฟ้าพาชีฟูของเรานะคะ
โอ้ยมีเด็กร้องไห้บนภูชีฟ้าไม่ใช่
ร้องทำไมลูกสวยงามแสนสวรรค์เลยลูก
โอ้ย
หนาวมากตอนนี้ที่ภูชีฟ้าหนาวมากแล้วคนก็เยอะมากๆเลยนะคะเด็กๆตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะเดินขึ้นมาวันละ 2-3 รอบใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ตามองแววมากเลยอะนะคะ
มาทำน้องกลัว
แก้มแดงด้วยนะคะ หนาด้วยหนามากๆเลย
นี่ไงเจอแล้วเด็กลิเวอร์พูล
โอ้ย
โอ้ย
ลมพัดแบบ สบาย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 
หนาวมาก
พูดถึงพี่ฝนหน่อยเอาให้พี่ฝนดู
พี่ฝนมันเย็นมากเลยจะบอกอยากบอกว่าภูชีฟ้า
หนาวจริงๆนะคะหนาวมากๆนะคะ
ใช้ต้มน้ำร้อนมาสาดแล้วหน่อยเถอะ ไม่ไหว
ลมพัด
ไอ้แจ้งข่าวแจ้งข่าว
แรงมากๆเลย แจ้งข่าวว่า
สวัสดีค่ะเมื่อกี้การเดินทางของเรามาสงบเงียบด้านหลังรถสบายดีมากแต่ด้านหน้ารถอ้วกแตก
อ้วกแตกอ้วกแตก
ช่วยไม่ได้นะคะเลือกที่นั่งผิดที่เอง
พี่กุ๊กต้องร้องเพลงน้ำมัดตลอดทางเพื่อไม่ให้อ้วกแตก คอยที่แบบว่าไม่ไหวแล้วนะคะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนมุมนะคะ จาก สุดหน้าผาด้านนั้นมาด้านนี้
เยี่ยมประทับใจเลยที่นี่สวยจริง
ตรงนี้คนเยอะมากเรากลัวว่าจะไป take a photo in the heaven นะคะ
Take a photo in the heaven กัน
มาก
สวยงามนะคะเป็นสิ่งที่คนที่สร้างเนี่ยเขาจัดสรรมาดีเลิศมาก
เจอเด็กธรรมศาสตร์เป็นระยะระยะ เสื้อเชียร์ธรรมศาสตร์ก็ยังคงแพร่หลายพื้นที่
ไหนอะไหนอะไหนอะ
เสื้อเชียร์ธรรมศาสตร์ยังคงแพร่หลายพื้นที่
เหรอยังไม่เห็นเลย
นี่ แบบได้
อ๋อ สรุปเป็นคนเหนือนี่เองเป็นคนเด็กธรรมศาสตร์พี่โมฝากถึงพี่ๆน้องๆหรือพี่ทศหรืออะไรสักอย่างนิดนึงคุย
ฝากบอกมันว่า
อีกสักครั้งสิคะ
ฝากถึงทศนะ
ไม่ยอมมานะคะ อร่อยด้วยนะคะเรามาทริปนี้เราไม่ได้มา
คนละแกน
รับใช้เท่าไหร่นะคะ พี่หมีขาหมูมันโถอร่อยมาก
ไม่ได้กินเลยค่ะ
เอาให้ลูกกินเอง
ได้ฮะ
เราจะไปแล้วนะคะตอนนี้ลมกำลังมาแรงมากแล้วก็เสียงกุ้งกริ้งกระรุกกุ้ง กรุงกิ้งกรุงกุ้งกิ้งเยอะมากเลยบ๊ายบายไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะนี่คือ